ไฮเก้าหนึ่งมาเลยเหรอเมื่อกี้
โอเค สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบหก เมษายนนะ เรามาวางแผนเทรดทองคำกันนะครับ ก็เมื่อวานนี้ แท่งแท่งเทียนเนี่ยเขา เขากลับเป็นแท่งเขียวนะ หลังจากที่วันศุกร์เนี่ยมันเป็นแท่ง แดงแล้วก็มีไส้นะ แต่เมื่อวานนี้เขาทำท่าเหมือนอยากจะ rebound นะ เป็นแท่งเขียวขึ้นไป ทีนี้ตราบใดที่เขายังไม่ได้เบรกไอ้ตรง high เดิมนะที่เป็นแท่งแท่งแดงตรงนี้นะครับ ก็ยังมีโอกาสที่เขาจะ ยังลงต่อได้นะครับอ่ะ สมมุตินะ เขาลงปุ๊บอ่ะเดี๋ยวลบขึ้นก่อน ปุ๊บเนี่ยถ้าเขาขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปปุ๊บ ไม่ทำ high แล้วก็อาจจะลงมาที่แนว inducement เพราะว่า เออ ผมคิดว่า time frame day เนี่ย เขายังไม่เคยลงมา เคลียร์ liquidity ด้านล่างเลยนะครับอ่ายังไม่เคยมาเคลียร์ liquidity ด้านล่างเลย เพราะฉะนั้น ผม ถ้าลงอ่ะ ในใจผมคิดนะ เขาควรจะต้องมาเคลียร์ liquidity ก่อนนะ เมื่อวานเขาก็ยังไม่ได้เคลียร์นะ ที่ลงมาเนี่ยเกือบแต่ยังไม่นะครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าวันใดวันหนึ่งนะ ในสัปดาห์นี้เขาลงมา เขาอาจจะมีการลงมาเคลียร์ liquidity แถว สองสามหนึ่งเก้า ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวก็ต้องลุ้นกันต่อ สำหรับ time frame day เนี่ยน่าจะต้องดูเป็นแท่งเทียนเป็นแท่งๆไปนะครับอ่ะเราต้องไปเทรดใน time frame เล็ก พวก น่าจะตอนนี้น่าจะเป็นพวก สิบห้า นาทีหรือ ห้า นาทีเลยด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่า โซนเขาค่อนข้างค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ อ่ะโอเค ไปที่ time frame สี่ ชั่วโมงกันนะครับ time frame สี่ ชั่วโมงอ่ะ time frame สี่ ชั่วโมง เมื่อวานเรา คุยกันไว้ว่ามันเป็น มันมี hidden bullish divergence ใช่ไหม hidden bull แล้วก็ sto เขาเหมือนจะคล้ายๆจะ oversold ยก low แต่มันไม่ oversold ดีนะ อันนี้ก็ อาจจะยังไม่ oversold นะครับ แต่ว่ามีการ rebound กลับขึ้นไปแล้วนะ ทีนี้ถ้า rebound กลับขึ้นไปแล้วไม่ ไม่ break high นะครับ ไม่ break high ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยแถว สองสี่สามหนึ่ง เนี่ย ก็มีโอกาสที่เขาจะลงต่อได้ เพราะฉะนั้น การที่มี hidden bullish divergence แล้วเขาขึ้นไปไม่ break high เนี่ย ทีเนี้ย เวลาเขาลงมานะครับเวลาเขาลงมา เขา หลุด ไอ้เส้น trend line ที่เขา ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะสมมติเขาหลุดลงมาอย่างนี้ใช่ไหม อ่าอาจจะไปชนที่ supply นี้ แล้วหลุดลงมาเงี้ย อันเนี้ยมีโอกาสที่ hidden bullish divergence เขาจะหมดอายุ แล้วก็ rebound กลับขึ้นมาไม่ทำ high แล้วก็ลงต่ออย่างนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ อืม ลองลองลองดู เป็นเป็นเป็นสวิงไปแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้เขาจะขึ้นไปต่อจนถึง supply แถว สองสี่สามหนึ่ง สองสี่ศูนย์สาม แล้วค่อยลงหรือว่า นับจากตรงนี้ลงไปเลยนะ อย่างนี้ลงไปแล้วหลุดอย่างนี้เลยก็ได้นะไปหา demand zone ตรงแถวบริเวณ สองสองหกแปด สองสองเก้าศูนย์ นะครับอ่ะอันนี้ก็ ลอง ติดตามดูนะครับ จะ rebound กลับขึ้นไปต่อ หรือว่าจะลงเลยนะอันนี้เป็นมุมมองใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ปึ๊บ time frame สี่ชั่วโมงก็มี สอง อย่างไม่ขึ้นไป ที่โซน สองสี่สามหนึ่ง ก็ลงเลย แล้วก็ อาจจะหลุดนะไอตัว trend line ตรงนี้นะครับแต่ว่าผมคิดว่ายังไม่น่าจะ break high นะ อาจจะต้องมีการสะสมราคาก่อนนะครับ โอเค ถ้าใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยน่าใครเทรด time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยน่าจะต้องรอให้เขาเกิด การเข้าโซนก่อน อย่างเช่นเมื่อวานนี้ที่เข้าโซนมาแถว สองสามสองห้า เนี่ยถึงจะเทรด buy ขึ้นไปใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้า sell นี้ ยังไม่แนะนำเพราะ time frame สี่ ชั่วโมงมันยังไม่มี คือรูปแบบการกลับตัว มันมีรูปแบบการกลับตัวใน time frame เล็ก เพราะฉะนั้นใครเทรด time frame สี่ชั่วโมงนี่ก็ย่อ buy อย่างเดียวไปก่อนนะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงก็เช่นเดียวกันนะอ่ะ ลบอันนี้ไปก่อน time frame หนึ่งชั่วโมงเขาเป็น ย่อ buy เพราะว่าเขาเป็นเทรนขาขึ้น แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาย่อตัวลงมาเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่า เมื่อวานนี้เขามีการลงมาเคลียร์ liquidity ด้านล่าง เราเห็น low ก่อนหน้าใช่ไหม แล้วเขาทำไส้ลงมาเคลียร์ liquidity ปุ๊บ แล้ว เมื่อวานตอนดึกๆนะเขาก็ไปเคลียร์ liquidity ด้านบนเนี่ยมี high ปุ๊บ ขึ้นไปเคลียร์ liquidity ถ้าสมมุติว่า เขาลงมาแล้วหลุด low เลย หลุด low เมื่อวานเนี้ย มีโอกาสที่ไอ้ตรงบริเวณ ที่เขามาเคลียร์ liquidity บนล่างเนี่ย มันจะเป็น ไอ คิว เอ็ม นะครับ ตรงเนี้ยเป็น ไอ คิว เอ็ม เนาะ เออ ก็ระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็น ไอ คิว เอ็ม แล้วเนี่ย การที่เขาขึ้นมาเนี่ย ตรงเนี้ยจะใช้เป็นแนวต้านได้ ก็หลุด มีโอกาสที่จะหลุด low กลับลงไปแบบนี้นะครับ อืม อ่ะ โอเค นี่เป็น time frame หนึ่ง ชั่วโมงใช่ไหมหนึ่งชั่วโมงนี้ถ้าใครเทรดหนึ่งชั่วโมงก็อาจจะยัง action อะไรไม่ได้ ต้องไป action ใน time frame ที่มันเล็กลงนะครับ อย่างเช่น สิบห้า นาทีหรือว่า ห้า นาที หนึ่ง ชั่วโมงนี้ได้จะรอ อาจจะรอ อ่าราคาขึ้นมาเข้าโซน order block อ่าแล้ว เราอาจจะเสี่ยง sell ลงไป เพราะว่า time frame ที่ใช้คำว่าเสี่ยงเนี่ย เพราะว่า time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย เขายังเป็น break of structure ขาขึ้นมาอยู่นะครับ อืม อ่าอาจจะต้องรอให้มันมีการ อะไรนะ ทำ pattern กลับตัว อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงนะ เป็นการสวนเทรนนะครับอ่า เพราะว่าถ้าใครจะ buy ต้อง buy ตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่เขาลงมาเคลียร์ตรงนี้แล้ว ไอ้ข้างบนเนี้ย เราคงจะไม่ buy นะ ยกเว้นเขาเบรกไปแล้วเขาย่อลงมาอ่ะทำ บี เอส ใหม่นะครับ อันเนี้ยถึงจะเป็นย่อ buy ต่อ แต่ว่าถ้าขึ้นมาโซน order block เนี่ย ใครอยากจะ sell ก็ต้องรอ pattern กลับตัวก่อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราดู Sto ประกอบด้วยก็ได้เนาะ เพราะว่า Sto เนี่ย เขาขึ้นมา oversold แล้ว อืม เทียบกับ oversold ก่อนหน้าก็คือถ้าเขาไม่ break high เนี่ย ตรงเนี้ยนะแถวสองสี่สามหนึ่งเนี่ย ไอ้ตรงที่ตอนเนี้ยที่เขาขึ้นมาเนี่ย มันก็คืออะไรครับ Sto oversold ค้างย่อ นั่นเองนะครับ อืม ตรงนี้เนาะ เราอาศัย เรื่องของ Sto เนี่ยเข้ามาดูได้ แต่ว่าก็อย่างว่าแหละ Sto มันลากเลื้อยได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังการลากเลื้อยของเขา ถ้าใครจะ sell นะ ต้องระวังการลากเลื้อยของเขาเหมือนกันนะครับ อืม อ่ะโอเค นี่เป็น time frame หนึ่งชั่วโมงเนาะ time frame สิบห้านาที เออ time frame สิบห้านาทีเนี่ยมันเห็น รูปแบบบางอย่างนะครับ มันมีโอกาสที่จะ เป็น อ่าเขาเรียกว่า price delivery เนาะ เพราะว่าเมื่อวานเขามีการสะสมราคาอยู่เนี่ย ต้องนานเนี่ยกว่าจะหลุด ลงไปกิน liquidity ด้านล่างเนี่ย อาจจะมีโอกาสเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวผมลากให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นการสะสมราคา มีการ หลุด low มานี่สะสมนะ แล้วก็หลุด low ลงไป แล้วก็เบรกขึ้นมา อ่ะ ถ้าเขาย่อลงมา สมมุติว่าเขาย่อลงมา แล้วเขา rebound กลับขึ้นไป อย่างนี้ มันก็จะเป็น price delivery เราเรียกว่า อ่า แต่ละโซนนะ เดี๋ยวผมเขียนไว้แล้วกันนะครับ อ่ะ ตรงนี้อาจจะเป็น อ่า consolidation ใช่ไหมอ่ะ ถ้าใครติดตามผมก็จะรู้ว่า ผมเขียนไอ้แบบนี้บ่อยนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้มันมี manipulation ก็คือการ หลอก กิน stop loss ของคน buy ไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่ rebound กลับขึ้นมาเนี่ย อันนี้ก็คือ retracement แล้วก็ ถ้าเขาวันนี้เขาย่อกลับลงมา อ้าวไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ retracement พูดผิด expansion retracement มันวันนี้ถ้าถ้าลงนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น expansion อ่ะ พูดผิดนะครับ อืม expansion เท่านี้เขาลงต่อหรือว่าอาจจะขึ้นต่อมันก็ยัง expansion ได้อยู่นะ แต่ว่าเมื่อไรก็ตามถ้าเขามีการย่อเราก็จะเรียกว่า retracement อืม แล้วก็มี retracement จบก็จะมี reversal อีกที ถ้าใครติดตามเรื่องของ price delivery เนี่ย ก็ให้ระวัง pattern นี้เอาไว้นะ มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ถ้าอย่างเงี้ยจะเป็น I ไม่ใช่ ไอ คิว เอ็ม ก็จะเป็น คิว เอ็ม ขึ้นไปนะครับ อ่า เป็น คิว เอ็ม ขึ้นไปปุ๊บ แต่ว่าถ้าเขาไม่เป็น price delivery แล้วเขาหลุด หลุดลงมาเลยแบบนี้ หลุดลงมาเลย อันเนี้ย บริเวณนี้ก็เป็น ไอ คิว เอ็ม ใช้งานในการ sell ครั้งต่อไปได้นะครับ อ่ะ โอเค วันนี้ ถ้าใครเทรดตาม price delivery อาจจะ sell ลงมาก่อน ถ้า expansion มันจบ อาจจะ sell ลงมาก่อน แล้วค่อยมาหาโอกาส buy อาจจะเป็นพวก fair value gap หรือ demand zone อ่ะ เราก็ไปดูเป็นโซนๆไป ตรงนี้เป็น fair value gap ใช่ไหมครับ อืม อ่ะ ก็อาจจะมา buy โซนนี้ หรือถ้าใครจะ sell บอกว่ามี pattern กลับตัวใน time frame ห้า นาที sell ที่โซน สองสามเก้าห้า อย่างนี้ลงมา สองสามสี่ศูนย์ เนี่ยมันก็เยอะอยู่นะ สี่สิบ เหรียญมันก็ได้อยู่ ถ้าใครจะ sell แต่ว่าอาจจะต้องมี stop loss ถ้าเขาขึ้นต่อนะครับ อ่ะ โอเค วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ เดี๋ยวดูเป็น เป็นท่อนเป็นท่อนไปละกันนะครับ เพราะเมื่อวานเขาสะสมราคาแล้วก็หลอกกิน stop loss แล้วก็พุ่งขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็อาจจะเป็น อ่า มีโอกาสเป็น price delivery ได้นะครับ อ่ะ โอเค วันนี้คงมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ